มาครับ สวัสดีพี่น้อง ทักทายหาเพื่อนร่วมทางชาววันจันทร์สุขุสุคนกัน วันนี้มากินกับไส้กรอกครับ ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกอีสานแซ่บนัวครับ อ่า ย่างหอมๆ ไม้ละสิบบาทว่าไปพี่น้องครับ หลายท่านหลายคนก็เคยกินแล้วก็รู้สึกรสชาติกันดี มาครับ มา มากินข้าวเช้ากันกับนะจ๊ะกัน ก่อนจะทำอะไรต้องค่อยรีบไปนะ หาความสุขให้ตัวเอง หาความสุขให้เพื่อนร่วมทางสุขกุศลกัน หาถ่ายคลิป หาไลฟ์สดบ้า ตะลิงตะลิงครับ อ่า นะครับ วันนี้มากินมากินแต่กำลังก็มาหากินข้าวกินน้ำกัน ก่อนที่จะเริ่มงานกันต่อไปนะพี่น้อง มาถึงเช้า มาตื่นเช้าได้งานหลายอย่าง ได้งานหลายอย่าง ได้งานหลายวัยครับ อ่า ทักทายหาเพื่อนร่วมทางครับ กินแซ่บๆกับไส้กรอกอีสานเรา อ่า อ่า คำใหญ่ๆ อ้ำ รสชาติมันอยู่ที่คนกิน รสชาติมันอยู่ที่ใจเรารัก อาหาร อาหารใครชอบขนาดนี้ ผมก็ชอบแบบนี้ กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินครับพี่น้อง กินแซ่บๆแล้วกัน สำหรับวันนี้นะจ๊ะ ขอบ๊ายบาย สวัสดีทุกท่านสู่ผู้สู่คนครับ บ๊ายบาย